สวัสดีครับพบกับก๊อตไฟฟ้าอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ช่างก๊อตก็อยู่ที่ อำเภอ ศรีขอจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็บ้านโคกลำดวนนะครับผม ช่างก๊อตได้ทำการมาเก็บงานไฟวันนี้มาอัปเดตงานไฟให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูครับผมแล้วก็สมาชิกของช่างก๊อตได้ดูนะครับผม ช่างก๊อตจะมาอัปเดตใหม่ๆ อัปเดตลงให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับงานใหม่ๆเดี๋ยวมาดูงานของช่างก๊อตตอนนี้จะเป็นงานติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมของงานช่างก๊อตเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป ครับ ตอนนี้จะเป็นภาพภายนอกก่อนนะครับผมภายนอก ก็ใหญ่พอสมควรนะครับผมหลังนี้ ตอนนี้จะเป็นงานเก็บของช่างก๊อตนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยไป สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ ไฟนะครับผมหรือจะทำไฟติดต่อสอบถามช่างก๊อตได้นะครับผมราคากันเองคุยง่ายนะครับผม ตัวนี้จะเป็นห้องโถง ห้องโถงก็จะเป็นตัวโคมซาลาเปาตัวนี้นะครับผม LED จะเป็น4ชุดครับผมน่าจะ3 step นะครับผมควบคุมด้วยสวิตช์ ครับตัวนี้ก็จะเป็นดาวไลท์3 step เหมือนกันครับผม ครับผมก็ตัวนี้จะมีแสง warm แสง มี daylight warm แล้วก็ตัว cool ครับผม ตัวนี้ควบคุมด้วยสวิตช์เหมือนกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ดาวไลท์9วัตต์ตัวนี้ก็จะ12ห้องโถงนี่คือ12หลอดนะครับผม ส่วนโคมซาลาเปาตัวนี้ก็4ชุด ตัวนี้จะเป็นห้องโถงกับห้องครัวนะครับผมแต่ห้องครัวเห็นเจ้าของว่าจะ ต่อไปข้างนอกอนาคตนะครับผม ตัวนี้งานไฟเดี๋ยวช่างก็จะมาเทสระบบให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมพอตอนนี้จะเป็นงานเก็บก่อน กี่ห้องโถงอันนี้ก็ห้องแรกข้างล่างครับผมชั้นล่าง ก็ประมาณนี้ครับผมงานของช่างก๊อต ตัวนี้ช่างสีแกะออกนะครับผมเพื่อทาสี นี่ครับอันนี้ห้องที่2ของชั้นล่างนะครับผม จะเป็นแถวละ3ดาวไลท์แถวละ3แล้วก็ซาลาเปา1ชุด LED 3 step 3 step ทั้งหมดนะครับผมบ้านหลังนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมราคากันเองคุยง่ายครับ นี่มาอัปเดต งานใหม่ๆให้ดูนะครับผมตัวนี้จะเป็นชั้นบนนะครับผม ครับประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเป็นงานเก็บ ยังไม่เสร็จนะครับผม ครับกลัวฝุ่นช่างก๊อตก็ทำการเก็บให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม